วันนี้เรามาเรียกว่าเขาจะเปิดตัวครับ เขาจะเปิดตัวรองเท้า คือแบบเป็นนักวิ่งทั่วโลกครับ แล้วก็นักวิ่งอีก 15 คนที่ได้คัดมาทั่วโลกเข้ามา เข้าฝึก train ในการวิ่งครั้งนี้ครับสำหรับ METARIDE ครับ หนาว <laughs> เราจะไป warm up ไปวิ่งสัก เขาบอกว่า 3-5 โลนะครับ จะดูกันว่าเขาจะวิ่งกี่โล เขาถามว่ารู้สึกยังไงครับเวลาใส่ก็บอกว่ารู้สึกว่ามันมีเหมือนมันมีพลังขับไปด้านหน้า เพราะว่าเนื่องแบบรองเท้า METARIDE มันเป็นแบบทรงโค้งเหมือนท้องเรือ มันทำให้เหมือนถ้าคุณลงส้นมันก็จะผลักไปด้านหน้า แต่ถ้าลงปลายมันก็ยิ่งจะเสริมไป ถือว่าเป็นรองเท้าที่ออกแบบมา ตอบโจทย์ตอบโจทย์ หลังจากที่ผมได้ลอง METARIDE ไปนะครับ หลังจากที่ลองไปครั้งเอาดีกว่าครั้งแรกดีกว่าครั้งแรกที่เห็น รู้สึกว่ารูปทรงมันเป็น แบบใหม่ แบบใหม่ที่แบบไม่เคยเห็นในรูปแบบของรองเท้า ASICS พอได้ใส่ปุ๊บมันรู้สึกเหมือนแบบมันจะพาเราไปข้างหน้าแน่นอน แล้วมันก็มีพลังที่จะแบบส่งเราไปข้างหน้า มันเสริมแรงเรา มันช่วยแรงเรา และยิ่งคนที่นักวิ่งมือใหม่ ที่ลงส้นเท้า มันก็จะลดอาการบาดเจ็บด้วย แล้วมันก็จะเสริมแรง ให้นักวิ่งวิ่งได้ไกลขึ้น แล้วก็ประหยัดแรงขึ้นด้วย สนุกมากครับ